วันนี้ช่างอาร์ตเอาผลงานม้านั่งมาฝากนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งแบบ เพื่อที่จะเทม้านั่ง หน้าระเบียงหน้าบ้านนะครับ แบบแข็งแรงแข็งแรงนะครับ นี่ครับใส่เหล็กหนาๆที่ทีเลยนะครับ มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ นี่ครับ ทำทำกับพี่ชายสองคนนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ ตามหน้าเสานะครับ นี่ครับ เทเสร็จ ก็จะปูกระเบื้อง นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ทำกันอยู่สองคนนะครับ รอบบ้านเลยนะครับ ระเบียงหน้าบ้าน นะครับ จะเป็นม้านั่งทั้งหมดนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ แข็งแรงแข็งแรงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตหน้างานที่สมบูรณ์สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างอาร์ตด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ นี่ครับ สวยแน่นอนครับ